คุณผู้ชมครับ จากข่าวที่ทุกคนได้ทราบกันไปจาก MTUTD.TV นะครับว่าสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราประกาศคว้าบังชุงควานศูนย์หน้าของปูซานไฮพาร์คทีมชั้นนำของลีกสูงสุดของเคลีกประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา 6 เดือน พร้อมออปชั่นต่อพิเศษเพิ่มเติม ประวัติคร่าวๆของบังชุงควานนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะอายุ 30 ปีแล้วก็ตามทีนะฮะแต่ต้องบอกว่าประสบการณ์โชกโชนเลยทีเดียวนะครับค้าแข้งในเคลีกมาแล้วหลายต่อหลายทีมไม่ว่าจะเป็นอินชอนยูไนเต็ด เจจูยูไนเต็ดและ FC โซและเจ้าตัวก็อยู่ในชุดที่พา FC โซคว้าดับเบิลแชมป์เคลีกเมื่อปี 2010 ด้วย รวมทั้งยังพาทีมเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ AFC แชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาลถัดมานะครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาที่ทีมปูซานไฮพาร์คเมื่อฤดูกาล 2012 จนถึงปัจจุบันนี้ และก็ตัดสินใจย้ายเข้าสู่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับแฟนคลับของเราหลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมถึงต้องคว้าบังซุงควานมาเป็นกองหน้าของทีม แน่นอนนะฮะกองเชียร์ของเราอาจจะไปดูในวิกิว่าทำไมเจ้าตัวถึงทำประตูได้น้อยจังเลย แต่ว่าจากการฝึกซ้อมล่าสุดนะครับ จะเห็นได้ว่าบังซุงควานนั้นสามารถเล่นเข้าขากับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาในตำแหน่งศูนย์หน้าได้โดยที่มุ้ยไม่ต้องปรับตำแหน่งไปเล่นในตำแหน่งอื่นเลยนะฮะบังชุงควานนั้นสามารถที่จะ support มุ้ยได้ในการฝึกซ้อมด้วยกัน และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนั้นสามารถเล่นได้ถึง 4 ตำแหน่งในแดนหน้า ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าเป้า หน้าขวาหน้าซ้าย หรือด้านหลังศูนย์หน้านะครับ โดยส่วนสูง 185 และร่างกายที่แข็งแกร่งขนาดนี้จะทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามีประโยชน์มากๆ ในการลุ้นแชมป์ในเลกที่ 2 นะครับการที่เราคว้านักเตะที่ยังมีความฟิตและก็ยังเล่นอยู่ลีกสูงสุดของเอเชียอย่างเคลีก มาร่วมทีมนั้นก็จะทำให้ไม่เป็นการเสี่ยงมากจนเกินไปในการเปลี่ยนแปลงทีมในเลกที่ 2 นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีทั้งความฟิต ในสภาพร่างกายที่ 100% มา และก็พร้อมจะลงเล่นได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกาย และที่สำคัญก่อนหน้านี้เขาได้ฝึกซ้อมร่วมกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดามาแล้วเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเป็นศูนย์หน้าที่มีโอกาสสร้างสรรค์ประตูให้กับเพื่อนร่วมทีม และที่สำคัญจบประตูได้คมมากในช่วงของการฝึกซ้อม แม้กระทั่งดาโนเซียกาเองยังบอกว่าถ้าเป็นนักเตะคนนี้สโมสรควรที่จะรีบคว้าตัวเอาไว้นะครับ และนี่นะครับคือเรื่องราวของบังซุงควานที่ MTU TV นำมาฝาก และเราจะปิดท้ายด้วยผลงานของบังซุงควานสั้นๆนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้สาวกกิเลนผยองของเราได้ดูกันนะฮะไม่แน่นะครับถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเกมกับสงขลายูไนเต็ดเจ้าตัวอาจจะอยู่ใน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะช่วยสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในการคว้า 3 คะแนนที่สนามติลสุรานนท์ก็เป็นไปได้ครับ